We are back. It's the Victoria's Secret Fashion Show 2024.
งานน้องลิซ่าจ่อคิวอยู่มากมายค่ะ และก็อีกหนึ่งงานนะคะ ที่เรียกได้ว่าจ่อเข้าคิวมาแล้วเรียบร้อย นั่นก็คืองาน Victoria's Secret Fashion Show 2024 ค่ะ ล่าสุดค่ะ ช่วงงาน Paris Fashion Week นะคะ เมื่อคืนเขาก็ได้ออกมาบิวงาน โดยการโพสต์ตัวอย่างอย่างเป็นทางการสำหรับงาน Victoria's Secret Fashion Show 2024 ค่ะ โดยบอกว่าสามารถรับชมได้ในวันที่ 15 ตุลาคมเวลา 18:30 น.ตามเวลา ET เพื่อรับชมรายการ Pink Carpet แปลว่าก่อนที่จะมีการไปชมแฟชั่นโชว์นะคะแม่ๆจะมีการเดิน Pink Carpet ก่อน 18:30 ต่อมา 19 นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นการแสดงสดนั่นเองนะ โดยเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่งานของเขาเนี่ยจะจัดแสดงรายชื่อ โดยแบบว่าเป็นศิลปินหญิงล้วนนั่นเองเพื่อนๆที่มีความสามารถทางด้านดนตรีค่ะ และก็จะประกอบไปด้วยคุณเชอร์ลิซ่าไทล่านะคะ มาขึ้นทำการแสดง โดยล่าสุดค่ะพี่สาวนางฟ้าที่เป็นหนึ่งในตัวอย่างอย่างเป็นทางการเรียกได้ว่ามาด้วยปีกสีทองเลยแม่ ซึ่งก็คาดว่าธีมปีนี้ต้องเป็นสีทองหรือเปล่า เพราะว่าด้วยการ์ดด้วยอะไรต่างๆนะคะ ช่างน่าติดตามจริงๆ และก็เขามีการ spoil น้องลิซ่าของเราโอ้โหตื่นเต้นสุดๆเลยเลยค่ะ คือในคลิปนี้ก็จะได้เห็นพี่นางฟ้าใส่ปีกเดินทั่วอเมริกาเลยแม่ และก็มีกราฟิกค่ะ เป็นรูปปีกสีทองสีเงินนะ บินอยู่ค่ะทุกคน งานนี้ก็จ่อใกล้เข้ามาแล้วนะคะ และก็ทุกคนจะได้รับชมไลฟ์เช่นเดิมค่ะ ซึ่งทุกงานช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีไลฟ์ตลอดเลยนะคะ นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามมากๆเลย ก็รอจับตามองนะคะแม่ๆสำหรับงานนี้ค่ะ
New York City, featuring live performances by K-pop sensation Lisa, singer.